ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ บังแจ็คคือใคร บังแจ็คคือใคร เปิดประวัติชายมากวีรกรรม หลังถูกโยงภาพลับแตงโม ยืนยันชัดเจนแล้วว่าบังแจ็คเป็นคนใช้โซเชียลของแตงโมนิดา ดาราสาวผู้ล่วงลับ โพสต์คลิปและข้อความออกมาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นประเด็นข่าว ซึ่งมือถือเครื่องนี้คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโม เป็นคนส่งไปให้ที่สหรัฐอเมริกา ประวัติของบังแจ็คเขาคือใคร ทำไมถึงได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ บังแจ็คชื่อจริง ราชาไฮเดอร์ เป็นชาวปากีสถาน เกิดในสหรัฐอเมริกา เข้ามาอยู่ในประเทศไทย เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ในฐานะครูสอนภาษาอังกฤษ ชื่อวงการ แจ็ค ราชาไฮเดอร์ อดีตสมาชิกแก๊งรถซิ่ง ถูกจับที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อเดือนสิงหาคมปี ห้าเก้า คดีเข้าเมืองผิดกฎหมาย และถูกผลักดันออกนอกประเทศ คาดว่าปัจจุบันบังแจ็คย้ายไปอยู่ที่ซานฟรานซิสโก ถูกกล่าวหาว่าพัวพันเครือข่ายไซสนะ แก๊งค้ายาข้ามชาติที่เคยถูกจับกุมไป วีรกรรมถูกกล่าวหาว่าขายไอโฟนแล้วโกงเงินไม่ยอมส่งของ พัวพันคดีใหญ่ค้ายาเสพติดและฟอกเงิน ขู่คนดังมากมาย มักอัดคลิปโชว์ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด เบนซ์เลสซิ่ง บุ๋มปนัดดา และแพทณปภา อ้างว่านิกคุณาทิพย์ยืมรถมอเตอร์ไซค์คันที่ขี่ไปแล้วไม่คืน ตัดต่อสลิปเงินเก่ง ขู่แฉคลิปน้องเนยอดีตแฟนเก่งลายพราง เนื่องจากน้องเนยแจ้งความว่าถูกบังแจ็คหลอกขายของ บังแจ็คกับทวงเงินสองล้านที่ทางน้องเนยติดอยู่ ขู่จะเผยคลิปฉาว แต่ทราบภายหลังว่าสลิปที่โพสต์คือสลิปปลอม ขู่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสด้วยรูปปืนในเพจเฟซแจ็คสนุกปิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ซึ่งทนายตั้มพบว่ารูปมือกับนาฬิกาของคนในเพจคล้ายกับบังแจ็ค และขู่แฉคลิปลับการวิภากร ภรรยาของเสกโลโซ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ